สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมดรเอกกิจนารายณ์รักษา และก็คุณตุตะกนกพรนะครับ ชาวดอยนะครับ
ค่ะ
วันนี้อยากเชิญชวนผู้ชมทางรายการคิดดีแลนด์นะครับ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยากนำเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มายังวัดป่าท่าทรายนะครับ คุณตุตะใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะท่านดรค่ะ
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ครับผมเป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจนะครับของทางพระพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ข้างหลังเรานะครับ
ค่ะ
เป็นพระนอนซึ่งนะครับมีความยาวตั้ง สี่สิบสอง เมตร
ค่ะ
สูงเจ็ด
ใหญ่มาก
เมตรครึ่งเลยนะครับซึ่งเป็น
ใช่ค่ะ
พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรสาครโหครับอยากนำเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
สาคร ค่ะใช่ใช่
ได้มีโอกาสได้มา
ค่ะ
กราบน้อมนมัสการพระนอน อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อยังสร้างสี่สังเวชนียสถาน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้นำพาทุกๆท่านนะครับ
ไปชมดู
ไปชมสี่สังเวชด้วย แล้วก็จะได้พบกับพระประหลัดสิทธิโชคนะครับ
ค่ะ พระ
ซึ่งเป็นพระธรรมทูตสายอินเดียที่มีองค์ความรู้มากมายนะครับ ที่จะ นำพาทุกๆท่านได้เรียนรู้สี่สังเวชนียสถานนะครับ จะเป็นสถานที่ประสูติ
ว้าว ว้าว
ตรัสรู้ปฐมนิเทศ
ค่ะ เยี่ยมเลย
สถานที่ดับขันธ์พระนิพพานของพระพุทธเจ้าด้วย ซึ่งท่านจะนำความรู้เหล่านี้ที่ประเทศอินเดียมาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตามมานะคะ
ครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ตอนนี้เราก็มายังวัดป่าท่าทรายนะครับ กับกิจกรรมดีๆ งานบุญส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับ ในเดือนมหาสงกรานต์นะครับ ซึ่ง สงกรานต์ปีนี้นะครับ ที่วัดป่าท่าทรายนะครับ ท่านเจ้าอาวาสได้จัดกิจกรรมงานบุญที่ดีๆ ส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับ ภาพบรรยากาศด้านหลังนี้ก็ครับก็คือเป็นการเตรียมงานในการหล่อนะครับ พระ ในเดือนมหาสงกรานต์ในวันสงกรานต์ในวันที่ สิบสี่ นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ใน ภาพบรรยากาศของการเตรียมงานหล่อพระนะครับ และตอนนี้นะครับ เป็นสิ่งที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ได้มากราบน้อมนมัสการนะครับ พระ ประหลัดสิทธิโชคนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งมีองค์ความรู้นะครับ แล้วก็เป็นพระสายพระธรรมทูตจากประเทศอินเดียที่มีความรู้เรื่องสี่สังเวชนียสถานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ประสูติสถานที่แสดงธรรมของพระพุทธเจ้า สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และสถานที่ดับขันธ์พระนิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่งท่านได้มีองค์ความรู้ที่จะมาสาธยายนะครับ องค์ความรู้ที่สี่สังเวชประเทศอินเดียนะครับ กราบน้อมนมัสการครับ
เจริญพร ครับ ก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการ วันนี้ก็ อาตมาภาพก็เดินทางมาที่วัดป่าท่าทรายนะครับมากับ
ครับ
สังเวชนียสถาน
อืม
จำลอง
ครับ
นะซึ่ง หลวงปู่สมบัติหรือว่าท่านพระครูประจักษ์วรญาณท่านได้
ใช่ครับ ครับผม
มีความศรัทธาแล้วก็มีดำริที่จะสร้าง สังเวชนียสถานทั้งสี่จำลองขึ้นเอาไว้ที่ แดนสุวรรณภูมิคือแผ่นดินไทย
อืมครับ
ซึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นวันเทศกาลมหาสงกรานต์ซึ่งวันนี้ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นพิธีหล่อ
หล่อพระ
หล่อพระปาง
มหาจักรพรรดิ
สมเด็จมหาจักรพรรดิหรือว่าพระพุทธเจ้าเพราะว่าใน
ครับผม ครับ
ในพระพุทธศาสนาเนี่ยปรางพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยหรือว่าปราง
อืม
ทรงเครื่องเนี่ยถือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์เป็น
ครับ
ศาสดาเอกของโลก
ครับ
ศาสดาเอกของโลกก็คือเป็นครูของ สรรพสัตว์ทั้งหลาย
โอ้ครับผมสาธุ
พระโพธิสัตว์เทวดาแล้วก็ทั่วหมื่นโลกธาตุ
ครับ ครับผม ถือว่าวันนี้เป็นมหาบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับว่า ท่าน หลวงพ่อหลวงปู่สมบัตินะครับก็ มีจิตอันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีที่ตั้งใจจะหล่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะครับเพื่อที่จะ ถวายไปที่ จังหวัดเชียงรายวัดไร่เชิงตะวันนะครับหรือท่านววัชระเมธีวัชโรดมนะครับ แล้วในวันที่ สิบสี่ นะครับอยากเชิญชวนทุกๆท่านนะครับมายังวัดป่าท่าทรายนะครับจังหวัดสมุทรสาครและทุกๆวันนี้ถ้ารู้ว่าวันที่
มาที่นี่ มาที่นี่
สิบสี่ ไม่ว่าง ทุกๆวันนี้สามารถเดินทางมายังวัดป่าท่าทรายได้นะครับ
มา มาฝากชื่อไว้
เขามาร่วมหน้างานได้ไม่ว่าจะมา
ฝาก ฝากชื่อไว้ก่อนอามาจองเป็นเจ้าภาพ
จองก้อนทองก็ได้นะครับหรือว่าจะมาร่วมทำบุญจะมากจะน้อยไม่เป็นไรนะครับตามจิตศรัทธาเลยอยากเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านนะครับเดินทางมาได้ทุกวันเลยหรือจะมาร่วมงานหล่อวันจริงนะครับที่ว่า
วันที่ วันที่เท่าไหร่สิบ
วันที่สิบสี่ ครับเมษายนนะครับ
สิบ สิบสี่เมษายน
ครับผม
ก็เป็นวันที่ท่านววชิระเมธี
ท่านก็จะมายังวัดป่าท่าทรายด้วยครับผม
ท่าน อ่าท่าน ท่านจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีหล่อด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสนี้มันเป็นโอกาสที่สำคัญนะครับที่เราจะได้เสริมสร้างปัญญาบารมีด้วยแล้วก็มาสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่เพราะว่าปางจักรพรรดิเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
ยังเป็นปางที่เขาเรียกว่าเป็นปางปฐมพระ
ครับผม
องค์ปฐมเนี่ยหมายถึงว่าเป็นองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์
ค่ะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุการครับ
สาธุเจ้าค่ะสาธุค่ะ
ครับสาธุครับ